เกือบจะดีแล้วนะ พุดกรองมองภาพตรงหน้า พี่ชายเธอกอดน้ำอบไว้ในอ้อมแขน ถ้าน้ำอบตัวเล็ก อุ้มมาวางบนตักได้เขาคงทำ เธอได้ยินไม่ถนัดหูนักว่าพี่ชายเธอพูดอะไรบ้าง ลุ้นว่าน้ำอบจะตื่นไหมแค่นั้น พุดกรอง จับขาไว้ เสียงการันบอกหญิงสาวเสียงดัง ร่างที่อยู่ในอ้อมแขนเขาเริ่มขยับ กระตุกอย่างแรง ครั้งเดียวและเริ่มสั่น การันกอดรัดร่างนั้นไว้ เขากดส่วนหัวของน้ำอบให้มาชิดที่หน้าอกเขา ไม่นาน น้ำอบก็ค่อยๆนิ่งลง น้ำอบยังไม่อยากกลับเลย อยากอยู่นานๆ วันหลังน้ำอบจะมาอีกนะเจ้าคะ เขาได้ยินเต็มสองหู รวมถึงพุดกรองด้วย น้ำอบ น้ำอบ ตื่นแล้วใช่ไหม ลืมตาหน่อย เขาเรียกหญิงสาวอีกครั้ง ยังไม่ยอมวางร่างของน้ำอบลงไปบนที่นอน ยังคงอุ้มอยู่อย่างนั้นเหมือนเดิม น้ำอบ ตื่นได้แล้ว ได้ยินเสียงพุดกรองไหม ตื่นเถอะ เป็นอะไรกันแน่เนี่ย พุดไม่ชอบแบบนี้เลย พุดกรองขึ้นมาบนเตียงอีกฝั่งเขย่าร่างของน้ำอบ พุดเหรอ พุดกรองใช่ไหม น้ำอบยังไม่ลืมตา น้ำอบไม่อยากตื่นเลย อยากนอนต่อ เธอต้องตื่น มีงานอีกมากมายที่เธอต้องทำ ถ้าเธอไม่ตื่น ต่อไปนี้ก็อย่าได้อยู่แบบมีความสุขเลย จำไว้ ลืมตาเดี๋ยวนี้น้ำอบ การันก้มลงไปพูดที่หูของคนในอ้อมแขน น้ำอบ ลืมตากระพริบตาทีๆ เกือบหลับตาอีกครั้ง ถ้าแม่รู้สึกว่า ร่างของตัวเองอยู่ในอ้อมกอดของผู้ชายตัวใหญ่ ตื่นได้แล้ว นี่เธอนอนนานมา10 กว่าชั่วโมงแล้วนะ นอนมากเกินไปแล้ว มีอะไรกันหรอคะ น้ำอบเปล่งเสียงออกมา หันหน้าไปหาพุดกรอง โธ่น้ำอบ ทำไมชอบเป็นแบบนี้ พุดกรองจับมือของน้ำอบลูบไปมาเบาๆ พุดกรองเป็นอะไร แล้วนี่เป็นอะไรกัน น้ำอบหิวน้ำ พุดกรองขอน้ำหน่อยเร็ว การันรีบบอกพุดกรองที่กำลังดีใจ ปล่อยน้ำอบก่อนเถอะค่ะ หญิงสาวเงยหน้ามองคนที่แทบจะอุ้มเธอขึ้นมาไว้บนตัก พยายามขยับตัว แต่ก็ได้ขยับแค่เล็กน้อยแค่นั้น เพราะอ้อมแขนแข็งแรงนั้นไม่ได้คลายจากตัวของเธอเลย กินน้ำก่อน การันรับแก้วน้ำจากพุทธกลอง ค่อยๆให้น้ำอบจิบทีละนิด ปล่อยได้หรือยังคะ น้ำอบไม่เป็นอะไร แค่หิวน้ำเฉยๆ อยู่เฉยๆเถอะนา ไหนลองลุกขึ้นนั่งสิ การันขยับร่างหอมในอ้อมแขนให้ลุกขึ้นนั่ง นอนนานขนาดนี้ อยู่ๆจะลุกได้ยังไง ยัง เขาไม่ยอมลงจากเตียง นั่งต่อเพื่อดูว่าน้ำอบจะนั่งได้ไหม ดี ไหนลุกขึ้นยืนให้ดูหน่อย เขาลงจากเตียง รอดูว่าหญิงสาวจะลุกขึ้นยืนได้หรือเปล่า น้ำอบหันหน้าไปทางพุทธกลองที่ยืนอยู่อีกฝั่งของเตียง เอาเถอะ น้ำอบลองดู ก็น้ำอบนอนนานเกินไป เราก็ห่วง ถ้าเกิดล้มมา พี่การันยังรับไหว พุทธไม่แน่ใจว่าจะรับน้ำอบไหวไหม พุทธกลองพูดตามตรง โธ่ ตอนอยู่โรงพยาบาล น้ำอบนอนนานกว่านี้ไม่เห็นเป็นอะไรเลย หยุดพูดไปเลย จะอะไรนักหนา ก็อีกแค่ลุกขึ้นยืนให้ดู มันยากนักหรือไง มานี่ ไม่ทันขาดคำ เขาไม่รอให้น้ำอบลุกเอง เขาช้อนตัวน้ำอบ อุ้มลงมาจากเตียง แล้วให้ยืนตรง ซึ่งเขาก็ไม่ได้ปล่อยมือจากหญิงสาวเลย น้ำอบหลับตา รู้สึกเวียนหัว เมื่อต้องลุกกระทันหัน นั่นไง ขนาดฉันอุ้มเธอลงมายืน ยังไม่ยืนไม่ได้เลย แล้วจะมาเถียงทำไม การันบ่นเสียงดัง ร่างกายไม่สมบูรณ์ แล้วยังจะอวดดีอีก เมื่อไหร่เธอจะยอมฟังฉันดีๆบ้างนะ อย่าอคตินักเลย พี่การันคะ เดี๋ยวพุทธดูน้ำอบเองก็ได้ค่ะ พี่ไปพักก่อนก็ได้นะคะ เธอนั่นแหละ ออกไปเตรียมข้าวกลางวันได้แล้ว เดี๋ยวฉันจัดการกับน้ำอบเอง เร็วด้วยนะ พี่หิว พุทธกลองเห็นว่าพี่ชายเริ่มจะหงุดหงิดแล้ว จำต้องออกไป ก่อนจะหันมาหาน้ำอบมองอย่างเป็นห่วง จะให้ฉันทำอะไร ขอนั่งก่อนได้ไหม เวียนหัวค่ะ น้ำอบ เธอต้องใจเย็น ตอนนี้เธอไม่มีแรง ใจเย็นๆ ต้องมีสติ หญิงสาวท่องในใจ ตามใจเขาเถอะ เธอจะไม่ดื้อ เสียงเขาถอนหายใจ ไม่คิดว่าน้ำอบจะมาไม้นี้ เขานึกว่าจะเอะอะโวยวาย ผิดคาด จากที่เขากำลังอารมณ์ขึ้น เพราะโมโห เปลี่ยนอารมณ์ตามแทบไม่ทัน ขอโทษค่ะ น้ำอบหิวข้าวแล้ว หญิงสาวเงยหน้ามองคนที่ยืนเท้าเอวอยู่ข้างเตียง นอนตั้งนานไม่คิดจะอาบน้ำเลยหรือไง ไปอาบน้ำก่อน แล้วค่อยไปกินข้าวพร้อมกัน การันพยุงน้ำอบให้ลุกขึ้น เขาพาเธอเดินไปส่งที่หน้าห้องน้ำ ไม่ลืมที่จะหยิบผ้าเช็ดตัวผืนใหญ่ส่งเข้าไปให้ ฉันให้เวลาเธอ10 นาที หรือต้องให้เขาไปอาบให้ไหม เร็วๆด้วย ฉันหิวข้าว น้ำอบรีบอาบน้ำ ช่วงเวลานี้เธอไม่อยากมีปัญหากับเขาเลย ไม่ถึง10 นาทีด้วยซ้ำ เธอเข้าใจว่าเขาออกไปรอด้านนอก เพราะเขาบอกเธอว่าหิวข้าว น้ำอบเปิดประตูห้องน้ำออกมา เจอเขายืนอยู่หน้าห้องน้ำ ห้องทั้งห้องมีแค่เธอกับเขา สองคนพุดกลองอยู่ด้านนอก หญิงสาวปิดประตูห้องน้ำอีกครั้ง แต่ไม่ทัน มือใหญ่ของเขาคว้าประตูเอาไว้ได้ ดีที่เธอยังใส่ชุดนอนชุดเดิม ไม่งั้น มีหวัง เธอต้องยืนเกือบเปลือยต่อหน้าเขา น้ำอบใช้ผ้าเช็ดตัวห่มไว้ รีบเปลี่ยนผ้าจะได้ออกไปกินข้าว ฉันจะรอ ซึ่งเขาก็นั่งรอเธอบนเตียงนั่นเอง เอาเถอะน้ำอบ รีบหยิบชุดจากตู้เสื้อผ้า กลับเข้าไปในห้องน้ำอีกครั้ง เธอเลือกเป็นเดรส ง่ายต่อการสวมใส่ เสร็จแล้วรีบออกมาจากห้องน้ำอย่างรวดเร็ว ปกติแล้วค่ะ ไม่เวียนหัวแล้ว แต่หิวข้าว เธอไม่อยากอยู่ในห้องกับเขา2 ต่อ 2 งั้นก็ไปสิ น้ำอบรีบเดินนำหน้าเขาออกมาจากห้อง ตรงลิ่วไปที่ส่วนครัว เพื่อไปช่วยพุดกลอง งานเสร็จทุกอย่างแล้วใช่ไหม เอกสารเก็บหมดหรือยัง ยังมีอะไรที่จะต้องเอากลับนครศรีธรรมราช และคอนโดนี้จะทำยังไงต่อ เรื่องของนายเจษฎานั่นบอกเขาหรือยัง เคลียร์ให้หมดก่อนกลับใต้นะ ภาษีส่งหมดแล้ว เอกสารที่ต้องคืนลูกค้าก็ส่งคืนแล้ว ส่วนที่เหลือเก็บใส่กล่อง เตรียมเอากลับไปที่นคร เสื้อผ้าเก็บบ้างแล้วค่ะ ในห้องใหญ่ยังไม่ได้เก็บ ส่วนคอนโดน้ำอบยังผ่อนไม่หมด เอาไว้พักเผื่อต้องขึ้นมาดูงานลูกค้า น้ำอบตอบเขาเบาๆ แล้วกินข้าวต่อไปเงียบๆ เธอตอบคำถามไม่หมด ไม่พูดเปล่า ชายหนุ่มยังจ้องหน้าเธอ น้ำอบหันไปหาพุดกลอง นี่มันเรื่องส่วนตัวของฉันไหม ฉันต้องตอบเหรอ น้ำอบคิดในใจ พุดกลองพยักหน้า ประมาณว่าตอบเขาไปเถอะจะได้จบ น้ำอบยังไม่ได้โทรบอกเขาค่ะ แล้วเมื่อไหร่จะบอก เขายื่นโทรศัพท์ของตัวเองให้น้ำอบ คุยตอนนี้เลย ช่วงนี้เขาพักเบรก น้ำอบรับโทรศัพท์จากมือเขามาอย่างงงๆ หันไปหาพุดกลอง พุดกลองพยักหน้าให้เพื่อน ก็ต้องคุยสินะ เขาต่อสายแล้วนี่ ลำโพงก็เปิด น้ำอบถอนหายใจ ไม่ยากหรอก แต่ก็ไม่อยากคุย แล้วเรื่องอะไร เธอต้องมาคุยต่อหน้าเขา สวัสดีครับ ไม่ทราบใครเหรอครับ ไม่พูดผมจะวางสายแล้วนะ เจด นี่น้ำอบเองนะ น้ำอบเหรอ?
นี่อยู่ไหน หายไปไหนมา เจดจะเลิกกับกุ้ง เจดรักน้ำอบคนเดียวนะ ทำไมหนีไปแบบนี้ กลับมาทำงานที่นี่เถอะ ตำแหน่งของน้ำอบยังว่าง เขายังไม่ได้รับคนใหม่ เจดฟังน้ำอบนะ น้ำอบไม่เคยรักเจด มีแต่ความเป็นเพื่อน ที่ผ่านมาน้ำอบไม่ได้ให้ความสนิทสนมกับเจดในฐานะแฟน เราเป็นเพื่อนกัน เจดจะไปมีใครก็ได้ไม่เกี่ยวกับน้ำอบ ที่โทรมาจะบอกแค่นี้ เลิกคิดได้แล้วว่าเราเป็นแฟนกัน แล้วก็ไม่ต้องเอาไปบอกใครต่อใครด้วย อย่าให้น้ำอบรู้นะว่าเจดเอาน้ำอบไปแอบอ้าง เข้าใจไหม แค่นี้นะ น้ำอบส่งโทรศัพท์คืนเขา ได้ยินไหมคุณ จำไว้ว่าอย่าเอาชื่อน้ำอบไปแอบอ้างว่าเป็นแฟน แค่นี้ก็จบ บ่ายนี้เราจะพาน้ำอบไปหาหมอ ว่าเป็นอะไรกันแน่ ที่ทำให้หลับไม่อยากตื่น ไม่น่าจะใช่โรคเตียงดูดที่คนเป็นกันมากในสมัยนี้ พี่นัดหมอไว้แล้ว สักบ่ายสองออกเดินทาง พรุ่งนี้พี่จะให้คนมาขนของบางส่วนกลับไปก่อน รถน้ำอบน่าจะขนไปได้ไม่หมด รถเล็กเกินไป มีอะไรที่จะต้องเคลียร์อีกไหม ที่กรุงเทพ หรืออยากขึ้นเหนือไปเที่ยวน่าน ไปทำไมคะ น้ำอบพาซื่อถามเขา ทำเป็นลืม นายเอกอะไรของเธอนั่นไง ไม่ได้อยากคุยกับเขาหรือไง น้ำอบเริ่มรู้สึกไม่ดีแล้ว เขายุ่งกับเรื่องส่วนตัวของเธอเกินไป หญิงสาวลุกขึ้นเมื่ออิ่ม จะไปไหน เธอยังไม่ตอบคำถามฉันเลย แม่รู้เหรอว่าฉันอายุมากกว่าเธอกี่ปี ผู้ใหญ่ยังนั่งอยู่ จะลุกไปก่อนได้ยังไง หญิงสาวนั่งลงเหมือนเดิม เรื่องแฟนน้ำอบไม่เคยมี และไม่คิดจะมี ผู้ชายที่น้ำอบคุยด้วยบ่อยที่สุดคือปู่ พ่อ ปรุงแค่นั้น นอกนั้นที่คุยด้วย เพราะต้องทำงานร่วมกัน และตอนนี้น้ำอบก็รับทำบัญชีอย่างเดียว งานของเสี่ยน้ำอบคุยกับเขาแล้ววันที่เจอที่ห้าง ช่วง2 เดือนแรก น้ำอบต้องทำงานให้เขาก่อน เพราะบอกยกเลิกกระทันหัน เอกสารของเขาที่เหลือ ส่งคืนเขาไปแล้วเมื่อวานค่ะ เอาโทรศัพท์เธอมาให้ฉันดูหน่อย ไม่พูดเปล่า เขายังยื่นมือมาตรงหน้าเธอ เขาเป็นอะไร มายุ่งกับฉันมากไปแล้วนะ แต่ก็ยอมส่งโทรศัพท์ให้เขา น้ำอบไม่อยากเป็นเหมือนวันนั้น เอาเถอะ รอให้กลับใต้ก่อน เธอกับเขาคงไม่ต้องได้เจอกัน น้ำอบได้แต่นั่งมองหน้า กันไปมากับพุทธกลอง เบอร์ฉัน โทรแล้วต้องรับด้วยนะ น้ำอบรับโทรศัพท์คืนมาเก็บไว้ พุทธกรอง พี่ชายพุทธกรองเป็นแบบนี้กับพุทธกรองไหม เขาเป็นแบบนี้ใช่ไหม พุทธกรองถึงไม่มีแฟนเลย ไม่มีใครมากล้าจีบ ใช่ไหม น้ำอบพูดกับพุทธกรองเมื่ออยู่กันลำพังในห้องสองคน พุทธก็ไม่รู้ว่าทำไมพี่การันถึงเป็นแบบนี้ พุทธก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน น้ำอบอดทนหน่อยนะ เดี๋ยวก็กลับบ้านแล้ว นึกถึงคำเตือนของหลวงพ่อไว้นะ ใจเย็นๆ พุทธเอาใจช่วย แต่ตอนนี้เราออกไปข้างนอกเถอะ จะได้ไปหาหมอ พุทธไม่อยากให้น้ำอบหลับลึก หลับนานเลย มันใจหาย กลัวน้ำอบไม่ฟื้น ขอบใจนะพุทธกลอง ขอบใจมาก น้ำอบจะพยายาม จริงๆไม่ต้องไปหาหมอก็ได้ น้ำอบรู้ตัวเองดี ที่หลับเพราะน้ำอบไม่อยากตื่นจริงๆ ไม่อยากตื่นมาเจอปัญหา แต่หลังจากนี้ คืนนี้เป็นต้นไป น้ำอบตั้งใจว่าจะตื่น จะไม่ไปที่โบสถ์อีกแล้ว จะแก้ปัญหาเอง ไม่หนีปัญหา เดี๋ยวน้ำอบไปบอกเขาเองว่าไม่ต้องไปหรอก โรงพยาบาล จะไม่หนีปัญหาอีกแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้น้ำอบจะตื่นให้ดู น้ำอบอยากกลับบ้านเร็วๆ ไม่อยากอยู่หลายวัน ทำไมพุทธกลองจะไม่รู้ว่าน้ำอบไม่อยากอยู่ใกล้ชิดพี่ชายของเธอ แต่เธอก็พูดอะไรไม่ได้ เอางั้นเหรอน้ำอบ ใช่ ตามนี้แหละ ไม่ต้องห่วงนะ น้ำอบจะใจเย็น จะมีสติให้มาก พุทธเอาใจช่วยนะน้ำอบ พุทธเข้าใจน้ำอบทุกอย่างเลย พุทธก็อยากกลับบ้านเต็มทีแล้ว น้ำอบออกไปด้านนอก เขาไม่อยู่ที่ห้องรับแขก ที่ครัวก็ไม่มี คงอยู่ในห้องใหญ่ เบอร์เขาก็มี โทรหาดีกว่า ว่าไง มีอะไร เสียงเขาเหมือนคนเพิ่งตื่น คนอะไรนอนตอนบ่ายแบบนี้ก็ได้ อยากคุยด้วยค่ะ น้ำอบอยู่ที่ห้องรับแขก เข้ามาสิ ฉันอยู่ในห้อง อยากคุยก็เข้ามา งั้นไม่เป็นไรค่ะ วันหลังก็ได้ แค่นี้นะคะ หญิงสาววางสาย ว้าย น้ำอบหันหลังกำลังจะเดินกลับไปที่ห้อง หาพุทธกลอง ตกใจที่เขาลากแขนเธอเข้าไปในห้อง และปิดล็อกกลอน จูงแขนเธอมานั่งที่เตียงใหญ่ ส่วนเขาไปยกเก้าอี้หน้าโต๊ะเครื่องแป้งมานั่งประจันหน้ากับเธอ หญิงสาวใจไม่ดี น้ำอบ ทำใจดีๆนะ เธออย่าหนีปัญหา ต้องสู้ เธอปลอบใจตัวเอง ไหน มีอะไรจะพูด เร็ว เดี๋ยวสายต้องไปโรงพยาบาล เขาวางแขนยาวแข็งแรงทั้งสองข้าง ลงข้างๆตัวเธอ นั่นหมายความว่า ถ้าเธอพูดไม่เข้าหูเขา มีหวังสองแขนนั่น ต้องรวบร่างของเธอไว้แน่ๆ และหน้าเขาก็ยื่นเข้ามาใกล้หน้าเธอมาก ทำไมเขาต้องทำแบบนี้ตลอด แกล้งให้กลัวอยู่ได้ น้ำอบจะบอกว่าไม่ต้องไปโรงพยาบาลหรอกค่ะ เพราะไปหมอก็ตรวจไม่เจอว่าน้ำอบเป็นโรคอะไร น้ำอบเคยเป็นสมัยเรียนปีหนึ่ง ปู่กับย่าเคยพาไปหาหมอแล้ว แต่หมอตรวจไม่พบว่าเป็นโรคอะไร แต่น้ำอบรู้ตัวจริงๆแล้วน้ำอบอยากหนีปัญหาทุกอย่าง มีแต่เรื่องที่ทำให้ต้องคิด ช่วงนั้นมีปัญหากับที่บ้านหลายเรื่อง น้ำอบเลยเลือกที่จะนอน ปู่กับย่ามาพูดกับพ่อแม่ ทำให้ปัญหาที่บ้านค่อยคลี่คลาย หลังจากนั้นก็ไม่หลับลึกอีกเลย แต่ที่เป็นอีกครั้งนี้ เพราะว่ามีหลายเรื่องโหมเข้ามา ไม่ต้องไปหรอกนะคะ ถ้าไปน้ำอบก็เจอหมอคนเดิม น้ำอบรู้ว่าพี่การันจะพาไปหาหมอคนไหน ถ้าไปอีก คุณหมอก็จะส่งน้ำอบไปจิตเวช ให้ยามากิน หลับมากกว่าเดิม หลับทั้งวี่ทั้งวัน แทบทำงานไม่ได้เลย เพราะยาจะกดประสาท น้ำอบไม่อยากเจอหมอ พรุ่งนี้น้ำอบจะตื่นนะคะ จะไม่หลับนานอีก เดี๋ยวเสร็จงานที่นี่กลับบ้านก็คงจะดีขึ้น ที่ผ่านมาน้ำอบกังวลกับเรื่องที่บ้าน พ่อกับแม่อยากให้แต่งงานกับเอก กังวลเรื่องเจษฎาจะมาวุ่นวาย ไหนจะเรื่องของเสี่ย น้ำอบจะค่อยๆแก้ปัญหา จะไม่หนีปัญหาอีกแล้ว หญิงสาวเผลอตัว จับมือเขาเขย่า นะคะ เราไม่ต้องไปหาหมอนะคะ พรุ่งนี้น้ำอบตื่นแน่นอน หญิงสาวไม่รู้ตัวว่าทั้งน้ำเสียง หน้าตา และท่าทางของเธอ อ้อนเขาเหลือเกิน ทำให้คนตรงหน้านิ่งไป นะคะ ไม่ต้องไปหรอก ต่อไปน้ำอบจะไม่ดื้อเลย เธอยิ้มหวานให้เขาอีก การันลุกขึ้นเดินไปที่หน้าต่าง หันหลังให้หญิงสาว นี่เขาเป็นอะไรไป แค่เห็นเด็กนั่นพูดดี อ้อน ยิ้มหวาน ใจเขาถึงกับวูบไปเลย นะคะพี่การัน น้ำอบไม่อยากเจอหมอ เขาจะต้องว่าน้ำอบ หญิงสาวลุกเดินตามเขาไปที่หน้าต่าง ทำให้การันต้องหันกลับมามองคนตรงหน้าแบบเต็มตา ยิ่งมองใกล้ๆ ผู้หญิงคนนี้สวยมาก ยิ่งเวลาที่ยิ้มกว้าง โลกสดใสจังเลย ยิ้มนั่นทำให้เขาเหมือนโดนสะกด ก็ได้ ถ้าเธอไม่อยากไป แต่พูดแล้วนะ ว่าจะไม่ดื้อกับฉันอีก เขาพูดเสียงจริงจัง ไม่ดื้อค่ะ ขอบคุณมากนะคะ หญิงสาวยกมือไหว้เขา แถมยิ้มหวานให้อีกครั้ง น้ำอบไปบอกพุดกรองก่อนนะคะ หญิงสาววิ่งถลาออกไปนอกห้อง ปล่อยให้คนตัวใหญ่ยืนนิ่งอยู่คนเดียว นี่เขายอมเด็กนั่นง่ายๆได้ยังไงกัน ปกติเขาไม่ใช่คนแบบนี้ แค่เด็กนั่นพูดดี ยิ้มหวานให้เขา เขาก็ยอมทุกอย่าง ไม่หรอก น้ำอบพูดก็มีเหตุผล เขาจะลองเชื่อเด็กนั่นดู คอยดู ถ้าพรุ่งนี้ไม่ตื่น เห็นดีกันแน่ ยายน้ำอบ